ท่านผู้ชมครับ คมชัดลึก กับสนธิญาณ ชัด ครบ จบจริง มันถึงคราวจะต้องจบจริงๆกับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะแต่จะจบลงแบบไหนนะครับเมื่อวานเนี่ยผมเรียนไปแล้ว ว่าไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังม็อบคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อปวินเนี่ยนะฮะ ต้องการความรุนแรงต้องการสงครามกลางเมืองนะครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้สูงนะครับสำหรับข้อเรียกร้องสิบข้อ ของ บรรดาผู้ที่เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยนะครับเพราะมันรุนแรงมาก เรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหกนะครับ ในหัวข้อที่ บอกว่าผู้ใดจะฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ไม่ได้ บอกว่าต้องฟ้องร้องได้แล้วครับ แล้วก็ต้องขอให้สภาเนี่ยนะครับ พิจารณาความผิดของพระมหากษัตริย์ได้ดู ผมแค่มาทวนให้ ให้เห็นอีกทีต้องยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ และให้